อัปเดตใหม่ CapCut เวอร์ชัน พี ซี สามารถทำซับไตเติลภาษาไทยได้แล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน พี ซี อีกแล้วครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าเพื่อนๆกำลังตั้งหน้าตั้งตารอตั้งแต่ capcut PC สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยได้นะครับ ซึ่งการอัปเดตใหม่ในรอบนี้สามารถที่จะทำซับไตเติลภาษาไทยได้แล้วครับ ส่วนจะทำอย่างไรแล้วก็อัปเดตแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะอัปเดตก็กดตรงที่เวอร์ชันเลยนะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็ติ๊กตรงคำว่า try beta test version ก็คือลองไปใช้ที่เวอร์ชัน beta นะครับ เสร็จแล้วก็เช็คสำหรับการอัปเดตเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมี new version ใหม่เลยนะครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เป็น beta test ที่เวอร์ชันที่ สาม แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะเพิ่มในส่วนของอ่า cloud นะครับ แล้วก็จะมีการแก้ไขรวมถึงเห็นไหมครับ มีคำว่าภาษาไทยตรงนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ แล้วก็จะมีการแบบ split scene อะไรตรงนี้นะครับ มี undo นะครับ ก็มีหลากหลายเลยอ่ะเรามาทำการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ กด install now เลยนะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็รอจนกว่าจะทำการดาวน์โหลดเสร็จนั่นเองครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการอัปเกรดหรือว่าทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมลอง test ดูในฝั่งของ macOS ยังไม่มีให้ทำการอัปเดตนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับในฝั่งของ macOS ก็จะมีการอัปเดตให้ตรงตามกับเวอร์ชั่นของ Windows นั่นเองครับอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกดคำว่า Restart นะครับ โปรแกรม capcut PC ก็จะทำการ Restart ขึ้นมาใหม่นะครับ สิ่งที่ปรากฏที่เห็นได้ชัดนะครับ ในส่วนนี้จะมีคำว่า Start นะครับ ก็ในส่วนของการเพิ่มโปรเจกต์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีส่วนของที่เป็น Cloud ในกรณีที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้าสู่บัญชีของ CapCut นั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะทำซับไตเติลภาษาไทยอย่างไรหลังจากการอัปเดตเป็นเวอร์ชันสอง นั่นเองครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่โปรเจกต์เดิมที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่ Text หรือข้อความ เลื่อนมาที่คำว่า Auto Caption หรือว่าคำบรรยายอัตโนมัติ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปครับ โอ้ พระเอกสำคัญมีภาษาไทยแล้ว เพื่อนๆก็กดไปหนึ่งครั้งครับ ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับ เขาก็จะทำการลบซับไตเติลที่เป็นแบบอื่นออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกด Create หรือว่ากดสร้างได้เลยครับ ในส่วนนี้เขาก็กำลังอ่านนะครับว่าเสียงที่เราพูดเป็นภาษาไทยไปเนี่ยเป็นคำว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาเมาส์นะครับเลื่อนดูที่ไทม์ไลน์นะครับ โอ้มีคำที่เป็นภาษาไทยมาแล้วนะครับ เท่าที่ผมทำดูนะครับ ภาษาไทยก็ค่อนข้างจะถูกสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะมาจัดการตัวหนังสือได้ โดยการไปแตะที่ข้อความ ไปที่คำว่าฟอนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลย ผมจะใช้ฟอนต์ที่เป็นตระกูลของ เอ็ม เอ็น นะครับ ที่ผมเคยพาเพื่อนๆดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ขนาดต่ำสุดจะอยู่ที่ ห้า point นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะจัดการโดยการดึงไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆ เหมือนกันกับข้อความเลยเนาะ อยากจะมีการเว้นวรรคอะไรยังไง ก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ อยากมี stroke หรือว่ามีผมชอบตรงนี้นะครับ เป็น background นะครับ background สีดำเนาะแล้วเราก็ปรับให้มันแบบว่าโปร่งใสสักนิดนึง มันจะได้ไม่ไปกลืนกับคลิปด้านหลังนั่นเองนะครับ มาดูกันครับว่าเอ๊ะมันถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายหน้าจอนะครับ อ่าเล่นเลยนะครับ
อัปเดตใหม่ CapCut เวอร์ชัน พี ซี สามารถทำซับไตเติลภาษาไทยได้แล้วครับ วิธีการทำจะเป็นอย่างไรไปติดตามในคลิปได้เลยครับ
โอ้ก็ถือว่าถูกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่เยอะสิ ต้องบอกว่าถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปปรับแต่งข้อความหรือว่าในส่วนของการปรับรูปแบบตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ส่งออกไปใช้งานนะครับ ซึ่งวิธีการส่งออกตามที่เคยบอกไปเนาะ ก็ให้มาที่คำว่า export หรือว่าลูกศรชี้ขึ้นด้านขวาตรงนี้ เราสามารถที่จะกำหนดชื่อนะครับ เป็น title แล้วก็เอาไปไว้ตรงไหนตรงนี้เราก็กำหนดได้เลย สมมติผมเอาไว้ที่วิดีโอนะครับ เสร็จแล้วก็กดเลือกโฟลเดอร์นั่นเองเนาะ ในส่วนนี้ resolution ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะกำหนดเท่าไหร่ ในส่วนของ format file อยากจะเอาเป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือว่า เอ็ม โอ วี ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่หลักๆแล้วผมจะใช้เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ด้านล่างจะบอกว่าคลิปนี้มีความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ขนาดที่เราทำการบันทึกมีขนาดเท่าไหร่นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่า export แล้วก็รอจนกว่าคลิปของเราจะเสร็จนะครับ ในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่ Open Folder นะครับ เขาก็จะขึ้นโฟลเดอร์ที่ทำการบันทึกไปนะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ
อัปเดตใหม่ CapCut เวอร์ชัน พี ซี สามารถทำซับไตเติลภาษาไทยได้แล้วครับ วิธีการทำจะเป็นอย่างไรไปติดตามในคลิปได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำซับไตเติลภาษาไทยที่เป็นการอัปเดตใหม่ของ CapCut เวอร์ชัน พี ซี ที่เป็นเวอร์ชันสอง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องอัปเดตก่อนนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ และก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน พี ซี แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ